สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช เจล ทู Official นะครับ เวทีเพิ่งจะตั้งนะครับ แต่ว่าสัตว์เริ่มมาอาญะแล้วครับพี่น้อง รถเนี่ยรถเพิ่งมาถึงกันครบหมดครับ เวทีก็เลยต้องตั้งนะเพิ่งตั้ง ที่กว้างพอสมควรนะครับ งานฟรี งานฟรี ขนาด มานั่งคอยแล้วเหรอครับเนี่ยฮะมาจากไหนบ้านนี้เหรอครับ มานั่งคอยกันเหรอ
จ้าอยู่กันนวลจ้า
กระนวลกระนวลขอนแก่นนู่นนะ
จ้า
ไกลจากนี่เยอะไหม
ไกลเติบอยู่
โอ้แล้วใครมาส่งล่ะ
เหมารถมาจ้ะ
มารถมา แล้วกลับเช้าเลย
เข้าเลยค่ะ
โอ้โหมาจากกระนวลจะมาดูสาวน้อย เอฟ ซี ใครอ่ะฮะ
บ่ได้กับ เอฟ ซี เบิดวงแหละค่ะ
หมดวงอ่ะไม่มีเฉพาะเจาะจงเหรอ
บ่ค่ะบ่
ว้าวโอเค เอฟ ซี สาวน้อยทั้งวง
เอฟ ซี ไหน
เอฟ ซี ไม่มี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเหรอฮะฮะเบิ่งน้องอุ๋งอิงทุกมืออ๋อพอกันชัยพอกันชัยตอนนี้เมื่อกี้มาเห็นมาถ่ายคลิปอยู่นี่ไปวงสองแล้วมั้ง
จ้า
เมื่อกี้มาอยู่นี่แวบๆนะพอกันชัยมานะแล้วไปแล้วน่าจะไปแล้วล่ะอ่ะเหมารถก็ยังดีแต่ว่างานฟรีค่อนชั่วหน่อย
จ้า
อืมมาจากกระนวลเลย
ที่ไปพูดอยู่มาอยู่บ่ทันได้เพิ่นบ่ทันรถเพิ่นทันได้แล้วก็เลยบ่ทันได้
ปูยังล่ะปูปูที่ตรงนู้นหรือยังจองหรือยัง
บ่ค่ะบ่ทันปูค่ะ
อ้าวเขาจองจะหมดแล้วนะ
ให้เพิ่นจองรถให้รถออก
โอ้ยรถเขาถึงเย็นนู่นแหละมืดแต่พอรถมันหลายคันรถมันหลายคันเข้าออกเข้าออกอยู่แม่ต้องปูไว้ก่อนโอ้มันมีเนี่ยอีกคันนึงนู่นน่ะนู่นน่ะคันนู้นยังไม่เข้าเลยนู่นน่ะไม่ใช่แค่สามคันนี้นะยังมีรถจะเข้าอีกหลายคันนี่รถลำโพงนี่เข้าอีกรถนู่นน่ะรถไอ้คันนู้นเข้าอีกนะคุ้มผ้านู่นน่ะ
อืม
เออเข้าหลายคันอีกหลายคันมืดนู่นแหละคันนี้คันสุดท้ายนี่เนี่ยคันนี้คันสุดท้ายเนี่ยคันรถไฟเนี่ยมืดเลยแหละแล้วเอาหลานด้วยนี่กลับกี่โมงไม่ค่อยเห็นหน้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ติดหลานวะเนี่ย
ว้ายไม่มีเวลาอยากไป
ใช่ถึงว่าติดหลานอ้าวหลานปู่หรือหลานย่าคือมันคือปู่ท่ะนั่นนะถึงว่าแล้วเหมือนปู่อ่ะ
หล่อมากเลยแก้ม
แล้วขาวด้วยอ่ะทำไมขาวจังอ่ะ ฮะ พ่อเกาหลีเหรอหรือแม่เกาหลีพ่อเกาหลีแม่เกาหลี
พ่อเขาขาวค่ะ
อ๋อ
ขาว ไม่เหมือนสาวเดย์บอกว่า ตามไม่สุดยอด
อ้าวผมเป็นคนว่างงาน
ถ้าว่างงานแบบนี้ก็ไป
เออผมว่างงานผมไม่ได้ทำอย่างอื่นผมไม่มีอาชีพอื่นเลยนอกจากว่าดูสาวน้อยแล้วก็นอนอยู่บ้าน ดูคลิปคนอื่นเหมือนกับพวกแม่นี่แหละ ดูลำเพลินโชว์บ้างดูสาวน้อยบ้างถ้าอยู่บ้านน่ะ มีเวลาก็ออกมาเที่ยว ตอนนี้มาทัวร์อีสาน มาจากนู่นแหละสุรินทร์น่ะ เออมาจากสุรินทร์ เมื่อคืนนี้สังกะสีแตกหรือแล้วหรืออีก โอ้ยคนไม่รู้มาจากไหน งานฟรีอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี โอ้โห พรุ่งนี้ไปโคราช พรุ่งนี้ไปชุมพวง แล้วก็ไปอำเภอเมืองแล้วก็จะกลับบ้านละอีกหลายวัน เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะไปเล่นเพชรบูรณ์อีกไปเล่นลพบุรีสถานที่อีกสองสามวัน ไปเที่ยวที่ตอนนี้อากาศดีมากเลย ไปภูทับเบิกนะไปภูทับเบิกไปนั่นนะไปเที่ยวเพชรบูรณ์ไปเขาค้อ ตอนนี้รีสอร์ทมันเยอะไม่แพงเหมือนก่อนแล้วเมื่อก่อนรีสอร์ทมันน้อย อ่าเดี๋ยวนี้แย่งกันแล้วรีสอร์ทแย่งคนแล้วมันจะคนแย่งรีสอร์ทนะ ต่างลดราคากันเป็นแถวหมด เอฟ ซี มานั่งคอยจากกระนวนเลยครับเนี่ย กระนวนขอนแก่นแล้วผมเคยผ่าไปอยู่เคยหลงเข้าไปอยู่กระนวนนะ วันนี้ผมมาเส้นนี้แหละออกมานี่มาผ่านร้อยเอ็ด ผ่านร้อยเอ็ดก็มานี่รถรถมันมาเจอเส้นเล็กไฟแดงมันเป็น แปลกๆติดอยู่ตรงไฟแดงตั้งนาน เอาจะกิ้งมาทับอีกรถเขาจะเหยียบอีกเด้อ โอ้ โอ้ อ้าวผู้สาวไม่ปูแล้วถือหอบสาดหนีทำไมกลับบ้านน่ะ ฮะ
จองไว้แล้วค่ะ
ฮะ
จองไว้แล้ว
แล้วเอามากลับทำไมอ่ะ
อันนี้มันเกินค่ะ
เอาปูไว้เหอะ เอาไว้ผู้บ่าวเอาไว้ผู้บ่าวบ้าง โอ้โห
แม่ห้านเขาอยู่หน้ารถสุดกันแหม่
ดูดูนี่ครับที่ทับศาสตร์ทับเสือ
ออกมา
นี่เอาสองคนนี่เอามาได้คิดดูหามมาสองคนนี่หามมา <laughs> แล้วรถเขาจะวิ่งออกได้ไหมล่ะเนี่ยฮะ เอาไม่เป็นไรทับไปเถอะมันจะปลิว จำได้แม่นเลยทีเนี้ยนะ ผู้สาวจำจำได้แม่นเลยนะ <coughs>
ผ้าห่มผ้าห่มมันหนาว
เมื่อคืนเมื่อคืนก็จองแบบนี้แหละ
มาพี่รัดมาพี่ นี่นี่นี่
เมื่อคืนก็จองแบบนี้แล้วก็นอนหลับกัน
นี่ นี่ เอามึงนี่ละเขาตรงตรงตรง
เอาตรงนี้แหละพอดีแม่
แม่นแต่มันมันใกล้โพดเขาเต้น
เออตรงนั้นมันใกล้โพดเขาเต้น เขาจะเหยียบเอา
ห้านเพิ่นสุดแค่นั้นแม่นบ่
เออบอเดี๋ยวออกมาอีก ตรงนี้แหละดีแล้วแม่ตรงนี้แหละอย่าไปตรงนั้นเดี๋ยวมองไม่เห็นนั่นน่ะ ตรงที่เขายืนน่ะนะตรงที่เขายืนน่ะที่เขายืนน่ะนะ
เขาบ่ได้นั่งเลยล่ะเขาเต้น
เออนั่นแหละที่เขายืนนั่นแหละ
อืม
นะมันจะมีแคทวอล์กมันเท่าที่เขายืนนั่น
แม่น อืมนั่นมองนารถสุด
ตรงนั้นจะไปเอาตรงนี้แหละไม่ได้ขยาย ถ้าแม่ไปเอาตรงนั้นแม่ต้องย้ายไม่ได้ดูด้วย
ยายแล้วบ่ได้เบิ่งพ่อ
แงนแงนหน้าอีก
เอ้ยเขาลุกเต้นบังเบิด
ไม่ได้บังหรอกไอ้ไอ้แคทวอล์กบังก่อน เดินทางไกลมาสองร้อยกว่าโลครับก็เลยได้ประมาณนี้แหละ ก็ยังไงก็ทันอยู่แล้วครับสามทุ่ม
เก้าละ
อ่า มาตอนนี้นะครับคุณแม่มาหลายคนมานั่งรอ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเดชด้วยครับสวัสดีครับผม